วิลสันด่างสิงห์บุรีหากใครยังไม่มี รีบหามาเลยนะครับ เพราะ ช่วงนี้ราคาจับต้องได้ สวัสดีนะครับ สวัสดี เอฟ ซี จเร รีแลคซ์ทุกท่านเลยนะครับ วันนี้พี่เลจะมาเปลี่ยนเครื่องปลูก วิลสันสิงห์บุรีนะครับ ต้นนี้ยกยอด โอ้โห ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ยกยอดไว้นานมาก เดิมทีเนี่ย ยอดใหม่เนี่ย กว่าจะแทงออกมานี่คือ ยอดแรกหรือใบแรกนะครับ อ่า แล้ววันนี้เดี๋ยวพี่เลจะมาเปลี่ยนเครื่องปลูก แล้วก็พักฟื้นไว้เพื่อที่จะรอจะส่งให้พี่กิตินะครับ โอ้โห พี่กิติจองไว้นานมากเลย เดี๋ยวมาดูกัน เครื่องปลูกที่ใช้ไม่มีอะไรซับซ้อนมากมายเลยครับ เป็นมะพร้าวสับจะเป็นใหญ่หรือกลางก็ได้นะครับ นี่ครับ พี่เลแช่น้ำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ หนึ่งคืน เดี๋ยววันนี้ก็จะเอามา เป็นเครื่องปลูกเอาไว้สำหรับเปลี่ยน กระถางด้วยนะครับ ให้กับวิลสัน โอ้โหครับ ไม่น่าเชื่อครับ วันนี้พี่เล ยุ่งงานทั้งวันเลย นี่ครับ เพิ่งมาจบ ตอนทุ่มหนึ่งนะฮะ ทุ่มหนึ่ง ก็เลยไม่ได้ทำคลิปในส่วนของส่วนผสมเครื่องปลูก แต่อย่างที่บอกไปครับ เครื่องปลูกไม่มีอะไรมากเลย เป็นมะพร้าวสับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แต่ส่วนก้นนะ ก้นกระถางพี่เลใช้โฟมนะครับ ใช้โฟมรองก้นแล้วก็อัดมะพร้าวสับไป เพราะว่า ระบบรากดีแล้ว เพียงแต่ว่าส่วนที่ มีผสมไปนะครับ ก็มี ผงไตรโคเดอร์มา อ่า พี่เลโรยผงไตรโคเดอร์มาไปด้วย แล้วก็มีสตาร์เกิลจีรองก้นนะครับ ไม่ต้องเยอะ ไม่ต้องเยอะนะครับ หลังจากนั้นก็เดี๋ยวเราจะพักฟื้นเนาะ แล้วก็พรุ่งนี้ พรุ่งนี้อาจจะไปซื้อปุ๋ยออสโมโคส จะเป็นสูตร สิบสาม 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 หรือ สิบหก สิบหก ก็ได้นะครับ มาโรยรอบโคนต้น เพราะว่า ระบบรากเขาดีเรียบร้อยนะครับ เขาดีเรียบร้อยแล้ว อ่า นี่ครับ สวยงาม สามใบแรกนะครับ สามใบแรกเป็นส่วนที่พี่เลยยกยอด อ่า เดี๋ยวให้ดูภาพ ดูภาพก่อนหน้านี้ด้วยว่า โอ้โห ใช้ระยะเวลานานมากนะครับ นานมากๆเลย เอ่อ สาเหตุเนาะ สาเหตุเท่าที่พี่เลสังเกตนะครับ ช่วงที่ตัดยอดมานะฮะ ตัดยอดมา มันจะมียอด อ่า เขาเรียกอะไรดี ที่แทงมาแล้ว มันชะงัก นี่ฮะ อ่า เดี๋ยวขยายให้ มันชะงักอยู่นานมากครับ นานมาก กว่าที่ใบใหม่ใบนี้จะแทงขึ้นมาเนี่ย โอ้โห กินเวลาไปหลายเดือนเลย ดังนั้นช่วงที่ ตัดยอดชำน้ำรอรากเดินนะครับแล้วไอ้ตรงยอดตรงนี้มันชะงักมันทำให้ยอดใหม่ไม่มาสักทีอ่าแต่นี่ครับใบใหม่มาแล้วโอ้โห ลายสวยอย่างเอ่ออย่างที่ตั้งใจรอเลย นี่ครับคลิปนี้ก็เสร็จสมบูรณ์เท่านี้เดี๋ยวพักฟื้นนะครับพักฟื้น รอ จนแข็งแรงแล้วอาจจะนัดเจอนะครับไปเยี่ยมพี่กิติที่บ้านหรือถ้าไม่มีเวลาจริงๆอาจจะต้องส่งใส่กระถางให้พี่กิตินะฮะโอเค จบแล้วครับคลิปนี้หวังว่า เพื่อนๆที่ชื่นชอบวิลสันนะครับยิ่งโดยเฉพาะสิงห์สิงห์บุรีแนะนำเลยนะครับช่วงนี้ราคาจับต้องได้จริงๆไม่ไม่เหมือนช่วงที่ไม้ด่างราคาแพงโอ้โหไซส์นี้ถ้าแพงเนาะช่วงที่เป็นกระแสมีแน่นอนครับ สามพัน สี่พัน แต่ตอนนี้หลัก น่าจะอยู่ประมาณเก้าร้อยหรือ หนึ่งพันห้าร้อย ประมาณนี้นะครับโอเคขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับแล้วก็ กดไลค์กดคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับจเร รีแลคซ์นะครับวันนี้มาดึกเลยค่ำเลยนะครับขอบพระคุณมากๆเลยบ๊ายบายสวัสดีนะครับสวัสดีครับ